สวัสดีครับพบการ test เกม iQOO NEO 10 วันนี้เราจะเล่น Delta Force เหมือนเดิมนะครับ ตัวแปรต่างๆในการ test แบบ TuTechTalk จะทำไว้ด้านล่างตลอดการเล่นส่วนตัวแปรอื่นก็คือแบตเตอรี่เต็มร้อยโชว์ CPU usage ความร้อน frame rate real time ใส่เคสเล่น โชว์อุณหภูมิห้อง แล้วก็จับเวลาไปด้วย ก่อนอื่นมาดูที่การตั้งค่าในเกมก่อนนะครับ Neo 10 กับ Delta Force เนี่ยปรับสูงสุดได้ที่กราฟิก Ultimate แล้วก็ frame rate เป็นสูงมากหรือ 60 เฟรม แต่เราจะไม่เล่นอย่างนั้นอยู่แล้ว เราจะเล่น 120 เฟรม เดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนะ HD ถ้า HD มันก็ยังได้ 60 เฟรมเหมือนเดิม ต้องปรับลงมาเป็นงดงาม ถึงจะเป็น 90 หรือว่า 120 เฟรมได้เนี่ยฮะ ถ้าเราปรับเป็น HD เดี๋ยวผมปรับให้ดูอ่ะ มันก็จะตกลงมาที่สูงมาก เพราะฉะนั้น preset ที่จะใช้คืองดงามกับ 120 เฟรม ส่วนกราฟิกอย่างอื่นที่ปรับได้ก็มีแค่ AA หรือว่าลบรอยหยักเท่านั้นที่ผมเปิดอยู่เป็นใช่นะฮะ ประมาณนี้ พร้อมแล้วก็ไปลุยช่วงแรกกันเลย โอเคครับผม ช่วงแรกนะครับ iQOO NEO 10 กับ Delta Force เล่นแบบ 120 เฟรม อุณหภูมิเริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่ 32 นะครับ frame rate อยู่ที่ 119 120 CPU usage ประมาณ 50-60 ครับ โอ้ย โดน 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 เดี๋ยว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 นั่งก่อนฮะ GPU ประมาณ 70 60 70 ครับ เกมนี้นี่มันดุเดือดตั้งแต่เริ่มจริงๆ เกมเนี้ยก็จะคล้ายๆArena Breakout ตรงที่ถ้าเรารอเกิดหรือว่าอยู่หน้าล็อบบี้เนี่ย มันจะ drop เฟรมไปเหลือ 30 เฟรมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตอนสรุปเกมแล้วมีเฟรม drop ๆอยู่บ่อยๆ เนี่ย ต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ด้วย ไปเพื่อน เราเป็นแพทย์สนามฮะ ต้องฮิวเพื่อนไว้ก่อน เกมนี้ยิงอย่างเดียวไม่ได้ครับ ต้องฮิวด้วย ไม่นั้นเราจะไม่มีกำลังของเพื่อนไว้ช่วยฮะ เปิดม่านควันอำพรางให้เพื่อนฮะ ยึดเป้าหมาย A ให้ได้ เกมนี้ store ไทยเพิ่งเปิดมาได้ไม่กี่วันนะ แต่เกม Optimize มาดีมากๆ ดีจัดๆเลยฮะ map 1 24 คูณ 24 ก็ 48 คน แต่เรื่อง lag เรื่องอะไรน้อยมากฮะ โอ้โห โดนอีกแล้ว นี่ไง นี่ไง โอ้ยระเบิด ระวังเพื่อน นี่ไง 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 โอเค เตรียมบุกต่อ มันจริงๆฮะ เกมนี้แบบส่วนตัวผมชอบมากเลยนะ มันมากๆ ได้ประสบการณ์คล้าย Battlefield ใน PC ที่สุดแล้วล่ะสำหรับเกมมือถือนะ ขอส่อง นี่ครับ gyroscope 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 ครับ นี่ไง นี่ไง gyroscope แล้ว Neo 10 นี่ touch ดีมาก เวลาเราจะเปลี่ยนจากกด heal มาเป็นปืนปกตินะฮะ รวดเร็วดี ไม่มีปัญหาครับเรื่อง touch screen นี่เล่นผ่านมาช่วงแรก 10 กว่านาทีแล้ว 11 12 นาทีแล้วฮะ เฟรมยังค่อนข้างนิ่งมาก ๆ เลย เฮ้ย อยู่นี่เองเหรอ อยู่นี่เองเหรอ เฮ้ย ไม่ดี นี่ไงล่ะ เลือดน้อยแต่ใจสู้ฮะ โอ้ เพื่อนร่วง เดี๋ยว ดีไว้ ฮิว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 โอเค วันนี้เรา test แบบเล่น 120 เฟรมช่วงแรกนี้ใช่ไหม แล้วช่วง 2 เราก็จะ 120 เฟรมเหมือนกันแต่หน้าจอ ส่วนช่วงที่ 3 เนี่ยจะเป็นการบังคับแทรกเฟรม 144 ฮะ เกมนี้ถ้าเล่น frame rate สูงได้เปรียบแน่นอนฮะ ส่วนตัวเล่น 2-3 เครื่องเทียบกัน iQOO 13 Neo 10 แล้วก็ Nova 5T เวลาเล่น 50-60 เฟรมเนี่ย กับ 120 เฟรมนี่แบบต่างกันแบบรู้สึกได้ฮะ ความได้เปรียบเสียเปรียบมีแน่นอน แต่ iQOO 13 จะปรับได้เยอะกว่านี้นิดนึงนะ ปรับกราฟิกได้สูงกว่านี้ ภาพจะเป็น HD แล้วก็ 120 เฟรมกัน ขึ้นลิฟต์ไปกับรถถังฮะ วันนี้อุณหภูมิก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับ อุณหภูมิห้องตอนนี้ 27.7.8 อยู่
Okay.
ดีกว่าวันสองวันก่อน วันที่ไลฟ์วันเสาร์ที่ผ่านมา 29 30 ไม่ลงเลยอุณหภูมิห้อง นี่ไง นี่ไง เหมาไปดิ ไม่ไงล่ะ หมอก็ยิงเป็นฮะ
Yeah, boy.
เฮ้ยโอ้ยโดนแน่ โดนแน่ แต่ว่า โอเคเรารอด รีไวไปเรื่อยๆฮะ เพื่อนฉันต้องรอด นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะกลัวที่ไหนเล่า นี่ไงล่ะ โอ้โห โหลดไม่ทันนะกระสุน โอ้ ไม่ทันจริง เพื่อนล้มกันละนาวเลยฮะ กลายเป็นจุด C นี่ยึดยากเลยนะ โอ้โห ไม่ทันนะพ่ายแพ้เลยเกมแรก โอเคครับผม ไปสรุปช่วงแรกกันดีกว่าครับ ช่วงแรกนะครับ Delta Force กับ iQOO Neo 10 เล่นแบบ 120 เฟรม ไม่อัดหน้าจอ มาดูที่ average นะครับ 115 ค่อนข้างเยอะมาก ๆ เลยฮะ max สุด 121 แล้วดูที่กราฟนะครับ ค่อนข้างนิ่งอยู่ที่ 110 ปลายถึง 120 ไอช่วงที่ร่วงมาเนี่ย เป็นช่วงที่แบบเราโดนยิงแล้วรอเกิดอะไรเงี้ย ตามที่ผมบอกเวลามันมีโหลดหน้าล็อบบี้อะไรมันจะ 30 เฟรมมันจะหล่นลงมาเยอะ มันเลยทำให้เฟรม average เลยถูกกดลงมาด้วย มีช่วงที่ร่วงจริงๆอ่ะนิดนึง แล้วส่วนใหญ่ก็กลับไปที่ 110 ปลาย 120 ตลอด เนี่ยครับดู frame time ก็ได้นิ่งมากๆ ค่อนข้างนิ่งอยู่ที่ 16 millisec ส่วนใหญ่เลย ในส่วนของอุณหภูมินะครับ max สุด 41 ขนาดเล่น 120 เฟรมยังไม่ค่อยร้อนเลย
Nice.
ส่วนการกินไฟอยู่ที่ 47 วัตต์ average CPU usage ประมาณ 50-60% นะครับ ไปตอนช่วงที่ 2 เลย โอเคครับผม ช่วงที่ 2 นะครับ iQOO Neo 10 กับ Delta Force เล่นแบบ 120 เฟรม กราฟิกเป็นแบบงดงาม อัดหน้าจอไปด้วยโดนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เกมนี้เข้ามากลางเกมเฉยเลย ไม่รู้ว่าจะเล่นได้นานแค่ไหนนะ เพราะว่าเกมแรกเล่นไป 25 นาทีอะอุณหภูมิเริ่มต้นเกมที่ 2 นะครับ อยู่ที่ 37 frame rate อยู่ที่ 110 ปลาย 120 อยู่ โอ้ย โดน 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 CPU usage ประมาณ 60-70 ครับ GPU usage ประมาณ 70-80 ลืมบอกไปว่านี่นะครับ เราปรับเป็นโหมดสมดุลอยู่ ช่วงแรกก็โหมดสมดุลตลอดนะ ไม่ได้ใช้ monster แต่อย่างใด เดี๋ยวถ้าเฟรมมันเกิดร่วงค่อยไป monster กันฮะ ไม่ไงล่ะ ยิงอยู่ได้ ขอส่องหน่อยเถอะ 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 นี่ไง ขอส่องหน่อยเถอะ นี่ไง เรียบร้อย เดี๋ยวขอฮิวตัวเองก่อนนะ ก่อนที่จะล้ม นี่ไงเห็นอยู่พอดี เกมนี้ Optimize ดีจริงฮะ อย่างที่บอก นี่ขนาดอัดหน้าจอแบบ preset ขั้นสุดนะ Full HD คุณภาพวิดีโอแบบ 24 เมกะบิต แล้วก็ 60 เฟรม แตกพ่ายอย่างรวดเร็วฮะ อันนี้ไม่รู้เป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ แต่ผมเท่าที่ตั้งข้อสังเกตด้วยตัวเองนะ เวลาเล่นเป็นฝ่ายตั้งรับทีไรอ่ะ ไม่ค่อย work ครับ เสียเปรียบมากๆเลย แต่พอเล่นเป็นฝ่ายบุกเนี่ยทำได้ดีกว่าตลอด อือหือไม่ไงไม่ไง หน่อยเถอะ ช่วงแรกไม่ได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยไง ช่วงแรกเป็นภาษาจีนอยู่ค่า default ตอนนี้เปลี่ยนภาษาไทยเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห ระเบิดเต็มๆฮะ เกือบไป ต่อกันไม่ติดเลยเกมนี้ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว โดนยิงอยู่ นี่ไง นี่ไงล่ะ เห็นอยู่ สร้างม่านไปก่อน เดี๋ยวโดนยิงฮะ เอาคิวไป นี่ไง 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 โอ้โห เพื่อนคิวหน่อยได้ไหมฮะ ขอบคุณครับ
Thank you.
นี่ไง ลุกขึ้นมาก็จัดเลยฮะ แตกพ่ายย่อยยับฮะเกมนี้ เงาสะท้อนน้ำ
Wow.
ใช้ได้เลย กราฟิกเกมนี้ Unreal Engine 5 ฮะ ความสวยงามนี่ไม่ต้องห่วงอยู่ละ ช่วงที่ 2 ผ่านมา 10 นาทีแล้วฮะ อุณหภูมิไป 41 ละ เพราะว่าเราอ่านหน้าจอไปด้วย มันก็เลยค่อนข้างสูงนิดนึง โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำแสกหน้า โอ้โอ้โห
What?
สถานการณ์อันวุ่นวายในสนามรบฮะ เกิดมาไม่ทันลุกอะโดนระเบิด โห ไม่ไหวจริงฮะ จัด โอ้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 ระเบิด ระเบิด หนีหัวซุกหัวซุนเลยเกมนี้ เกมที่ 2 ผ่านมา 12 นาทีเอง ใกล้จบแล้วอะเร็วกว่าเกมแรกเยอะเลย โอ้โห ไม่ใช่คำจบนะฮะ โอเคครับผมไปสรุปช่วงที่ 2 กันดีกว่าครับ ช่วงที่ 2 นะครับ Delta Force กับ iQOO Neo 10 เล่นแบบ 120 เฟรมเหมือนเดิม แต่อัดหน้าจอด้วย Mobizen มาดูที่ Average นะครับ 109 หล่นลงมาจากช่วงแรกหน่อยนึง แล้วก็ดูที่กราฟนะครับ ก็จะเห็นว่าก็คล้ายๆช่วงแรกนะ คืออยู่ที่ 110 ไป 120 เกือบตลอด ไอ้ช่วงที่ลงมาเนี่ยก็อย่างที่บอกครับ มันเป็นช่วงที่แบบรอเกิดใหม่ แต่มีช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มแบบ drop ลงเยอะกว่าปกติ เข้าใจได้เพราะว่าเราอ่านหน้าจอไปด้วยไง มันก็ทำงานหนักครับเครื่อง frame time ก็ยังนิ่งอยู่เลยเห็นไหมนี่อยู่ที่ 16 millisec เป็นส่วนใหญ่มีช่วงท้ายๆแหละที่ frame time เริ่มแกว่ง ส่วนอุณหภูมินะครับ max สุดอยู่ที่ 41.4 ยังไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยฮะ คุมความร้อนได้ดีมาก การกินไฟก็เพิ่มมากกว่าเดิมนิดนึงอยู่ที่ 3.04 วัตต์ average ลืมบอกไว้ว่ายังไม่ได้เปิดโหมด master นี่คือโหมดสมดุลทั้งหมดเลยนะครับ ช่วง 1 ช่วง 2 CPU เศษประมาณ 70-80 นะครับ มีช่วงท้ายที่ขึ้นไป 80 กว่าเห็นไหมก็คือมันน่าจะทำงานหนักขึ้น แล้ว frame rate ก็แกว่งก็แปรผันไปตามการทำงานของเครื่อง ไปต่อกันช่วงที่ 3 เลยครับ โอเคครับผมช่วงที่ 3 นะครับ iQOO Neo 10 กับ Delta Force เล่นแบบบังคับแทรกเฟรม 144 fps นะครับ บังคับด้วยชิป Q2 อย่างที่เคยบอกไปนั่นแหละ นี่นะครับ ดู frame rate ได้จากของตัวเครื่องกับของที่เราวัดก็ใกล้เคียงกัน 144 อุณหภูมิเริ่มต้นช่วงที่ 3 อยู่ที่ 39 CPU เศษประมาณ 70 60 70 GPU ประมาณ 60 70 เหมือนกันฮะ frame rate อยู่ที่ไม่ค่อยนิ่งครับ อยู่ที่ 120 ไปจนถึง 140 เลย ช่วงที่ 3 นี่ก็ลงมากลางเกมอีกแล้วฮะ เดี๋ยวเพื่อนล้มอยู่ 2 คน 3 คน โอ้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 เดี๋ยวฮะ นอนลงก่อน ค่อย revive เพื่อน โอ้โห มันมีตัวหนึ่งที่ระดมยิงเข้ามาฮะ นี่ไงล่ะ ดีไว้เพื่อนก่อน โอ้ แต่เราโดน หลายๆเกมรวมทั้งเกมนี้เนี่ย ต่อให้เราบังคับแทรกเฟรมได้นะครับ มันก็ไม่ได้ แบบว่า 140 นิ่งๆ นะฮะ เนี่ยอย่างที่เห็นนี่ก็วิ่งขึ้นลง ค่อนข้างจะแกว่งเลยฮะ นี่ไงล่ะ ยิงอยู่ได้ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนซิกแซก ซิกแซกซิกแซก แล้วก็ เอามันลงให้ได้ฮะ แต่ตั้งแต่เล่นมาเรายังไม่ได้เปิด monster เลยนะ ขอ นี่ไง เยอะเหลือเกิน เยอะเหลือเกิน ขอเหมาแล้วกัน เกือบไปฮะ นี่ไง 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 ช็อตนี้ขอ โอ้โห คุ้มฮะ อ๋อ มีเพื่อนช่วยพอดี ขอบคุณครับ นี่ไง ยืนกันต่อหน้าเลย โอ้ ได้อยู่ นี่ไง เดี๋ยวลองเปิดเป็น monster ดูดีกว่าฮะ ว่า จะเข้มข้นขึ้นไหม การรักษา frame rate เฮ้ย ได้อยู่ฮะ บอกเลยอย่างเยอะตรงนี้ บอกเลยอย่างเยอะ บอกเลยฮะ แต่ไม่หวั่นอยู่แล้ว นี่ไง นี่ไง เอาดิ นี่ไง นี่ไง เอาดิ โอ้โห กระสุนจะ ไม่จะก็จะไม่ทัน จะทันไม่ทัน โอเคเพื่อนมาแล้ว อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะ เวลาเราเปิด monster เนี่ย กับการบังคับแทรกเฟรมมันก็ไม่ค่อยช่วยนะ ยังเหมือนเดิมเลยฮะ 120 จนถึง 140 แกว่งไปแกว่งมา งั้นผมปิดแล้วกัน monster เพราะว่ามัน ทำให้เครื่องร้อนโดยเปล่าประโยชน์ครับ
Okay.
ขอยึดหน่อยเถอะ ผ่านมา 9 นาทีอุณหภูมิอยู่ที่ 41 ไม่ไง ยึดจะได้อยู่แล้ว ได้แล้วครับ เรียบร้อย ผ่านช่วงที่ 3 มา 12 นาที เฟรมเริ่มหล่นไปที่ ประมาณ 100 ต้นๆ เยอะขึ้นแล้วฮะ ขอเรียกนิวเคลียร์ก่อนฮะ ขอเรียกนิวเคลียร์ก่อน เรียกกำลังเสริมจากทางอากาศครับ โอ้ยโหเยอะมากเลยฝั่งนู้น โอ้โห ไม่ทันครับ โอเคครับผม test มาตอนนี้รวมๆ53 นาทีก็เกือบชั่วโมงอยู่นะ โอเค ไปสรุปช่วงที่ 3 กันดีกว่าครับ ช่วงที่ 3 นะครับ Delta Force กับ iQOO Neo 10 เล่นแบบใช้ชิป Q2 บังคับแทรกเฟรม แล้วก็อัดหน้าจอไปด้วยโดย Mobizen นะครับ มาดูที่ average อยู่ที่ 126.9 แล้วก็ max สุดอยู่ที่ 146 แล้วก็ดูที่กราฟนะครับ มันแกว่งอย่างที่บอกครับ มันแกว่งมากแกว่งตั้งแต่แบบ 120 ไปจนถึง 144 แล้วหลังๆนี่ลงมาประมาณ 100 ต้นๆด้วยฮะ แต่ถึงมันจะแกว่งยังไง average มันก็ทะลุ 120 เฟรมนะ ก็คือลื่นขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งจากเล่นเดิมๆของเครื่องอ่ะ โอเคครับ ถือว่าชิป Q2 ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ดูที่ frame time ก็ได้ครับว่ามันก็นิ่งเหมือนเดิมแหละ อยู่ที่ประมาณ 16 ถึง 20 กว่า millisec ไปตลอดทั้งเกม ส่วนอุณหภูมินะครับ max สุดอยู่ที่ 42.3 เพิ่มขึ้นจากเดิมทีละนิดอะเกม 2 เพิ่มจากเกม 1 เกม 3 เพิ่มจากเกม 2 มาอย่างละหน่อยละหน่อยเรื่อยๆฮะ ส่วนการกินไฟก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเหมือนกัน average อยู่ที่ 3.34 วัตต์ CPU usage กินมากกว่าเดิมนิดหน่อยครับ ประมาณ 70 ไปจนถึง 90 เลย ในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างครับ เล่นมา 53 นาทีก็เกือบเกือบชั่วโมง แบตเหลืออยู่ 78% ลดไป 22%ก็ประมาณนี้นะ คลิปที่แล้วที่ test Arena Breakout ก็ประมาณนี้แหละ การจัดการพลังงานค่อนข้างดีอยู่แล้วครับสำหรับ iQOO Neo 10 สรุปนะครับ iQOO Neo 10 กับ Delta Force คือเล่นได้ดีมาก ต่อให้เราอัดหน้าจอแบบปรับขั้นสุดเลย แล้วก็เล่นแบบ 120 เฟรมไปด้วย มันยังสบายๆเลยครับ ไม่ต้องเปิดโหมด Monster ด้วยซ้ำ ฉะนั้นถ้าเราเล่นแบบธรรมดาไม่อัดหน้าจอเนี่ยยังไงก็สบายๆ 120 ไปชิวๆเลย ส่วนการบังคับแทรกเฟรมเนี่ย ส่วนตัวนะคิดว่ามันเห็นผลน้อยมากนะครับไม่ทั้งความลื่นไหลก็ไม่ต่างจาก 120 เดิมๆ แถมเครื่องร้อนขึ้นกินไฟมากขึ้น แล้วเฟรมก็แกว่งไปแกว่งมาด้วย ถ้าให้แนะนำก็เล่นแบบเดิมๆก็พอแล้วครับ ด้านอื่นนี่ลำโพงดีมากครับ เสียงดังฟังชัดได้อรรถรส การ touch ก็แม่นยำ gyroscope ตามการเคลื่อนไหวไม่มีปัญหา รวมๆ ใครจัดเครื่องนี้มาเล่น Delta Force นี่ฟินแน่นอน เหมือนเดิมครับ อยากให้ test เกมไหนหรือมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็เม้นต์กันมาได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ